อ้าวมาดูเมนูมื้อสายของวันนี้กันครับว่าผมกินอะไรบ้าง <laughs> ทำไมเรียกว่าเมนูสาย ก็มื้อแรกของวันนะครับแต่ผมกินข้าวตอนสายๆทุกวันใกล้จะเที่ยงแล้ว มันเป็นเมนูสุดหรูของผมก็คือนี่แหละ สำหรับผมแล้วก็ <laughs> ขอให้ว่ามันเป็นของที่เราชอบ แล้วก็กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายกินแล้วรสดีอร่อย รสดีนี่ไม่ใช่เครื่องปรุงอาหารนะครับ <laughs> รสถูกปากครับ อ่า แล้วก็ อีกเมนูหนึ่ง นี่เลยครับผัดผักบุ้ง นี่ พริกตาแดง ก็อันนี้ละลายง่ายๆ เหยาะน้ำอุ่นๆลงไปใส่ผงชูรสหน่อยใส่น้ำปลาลงไปที่สำคัญก็คือนี่ครับขาดไม่ได้คือมะนาว <laughs> ต้องรสชาติเปรี้ยวจัดจ้านหน่อยผมชอบ นี่คือแตงโมอ่อนครับ ต้มจิ้มน้ำพริกนี่โอ้รสชาติหวานจ๋อยเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ หน่อไม้ อันนี้ก็คือผักบุ้ง หั่นเป็นท่อนๆพอสวยงามครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ มาครับ ผักบุ้งครับผักบุ้ง